ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ธารน้ำแข็งมิดดุยนะครับ
พี่ทัศน์เอาใหม่
ข้างหน้าที่เห็นนี่คือธารน้ำแข็งมิดดุยนะครับ
โอเค ทำไมคนมาเข้าเฟรมปุ๊บมัน กาเซียมันมืดทันทีเลย
เคาะเคาะเคาะ ไม่เดี๋ยวมัน process เองรู้แล้วมัน process เอง
เป็นธารน้ำแข็งมิดดุย
จะไปนั่งหน้า
อันนี้เราอยู่เวร ธารน้ำแข็งมิดดุยนะครับ